สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ สวัสดีนะคะแม่ๆวันนี้นะคะได้พา พ่อแสนสุขนะคะ ออกมา กินหญ้าหน้าบ้านนะคะ ต้องแจ้งแม่ๆ FC อย่างนี้ก่อนนะคะ ว่าพ่อแสนสุขเนี่ย หายตกมันมา2อาทิตย์เข้า3อาทิตย์แล้วนะคะ แต่ว่ามีแต่นะคะน้องนิกซูมให้ดูใกล้ๆ แม่ๆดูบริเวณ ลึงนะคะ ตรงโค้งๆตรงเนี้ยค่ะ หลังก้นตรงเนี้ย ข้างล่างหางนะคะ ยังบวมอยู่เต่งอยู่เลยดูค่ะแม่ๆ ขมับหลังคิ้วนะคะ ยังบวมเป็นก้อนอยู่เลย อันนี้ก็คือเขาโชว์ให้เราได้เห็นว่า อาการตกมันเขายังไม่ 100% นะคะ ยังสามารถกลับมาตกมันได้อีกทุกเมื่อ เมื่อที่เขาอาจจะเจอสาว เมื่อที่เขาอาจจะเจอคู่อริ นะคะ ฉะนั้นตอนนี้เราทำได้ก็แค่เพียงพาเขาออกมาบริเวณใกล้ๆบ้าน หน้าบ้าน เลี่ยงที่จะเจอ พี่น้องช้างทุกเชือก ยกเว้นน้องมินนี่นะคะ <laughs> ที่เลี่ยงเพราะว่าอะไร เพราะว่าพ่อแสนเนี่ยปีนี้เป็นหนุ่มเต็มตัว 27 ปีบริบูรณ์ นะคะ ก็วัยกำลัง พร้อมปะทะ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะแม่ๆ ช่วงนี้อาการก้ำกึ่ง กึ่งจะตกมันอีกแหล่ ไม่ตกมันอีกแหล่นะคะ อารมณ์ยังไม่คงที่ยังไม่คงตัวนะคะ เราก็ คือเขาอยู่ในหลักมานานเกือบปีอะค่ะ แม่ๆก็อยากพาเขาออกมารีแลกซ์นะคะ ตอนนี้ที่พ่อแสนกำลังกินอยู่ก็คือแตงไทยนะคะ สั่งแตงไทยให้คุณพี่เขา เอามาวางไว้ให้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ยามเช้าๆของพ่อแสนนะคะ แม่แม่ FC ต้องเลี่ยงให้เห็นพี่น้องช้างทุกเชือก เพราะว่าอารมณ์ยังไม่คงที่ นะคะ ในปีนี้ค่อนข้างที่จะตึงอยู่ นะคะ ตึงอยู่ไม่ค่อยฟังเราเท่าไหร่นะคะ ก็เราก็ต้อง save กับทุกๆคนนะคะ แม่ๆ รักช้างก็ต้องรักควานด้วยนะคะ แม่แม่ FC ให้ความปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่ เรามีความจำเป็นต้องถือหอกถือตะขอต้องใส่โซ่ เพราะว่าเด็กๆเป็นช้างบ้านเป็นช้างเลี้ยงไม่ใช่ช้างป่าที่เราจะปล่อยได้ตามอำเภอใจนะคะ แม่ๆ ที่เขาจะสามารถเดินไปไหนก็ได้ เด็กๆเป็นช้างบ้านนะคะ ทุกทิศ ทุกพื้นที่ตรงนี้มีแต่บ้านคนมีแต่ผู้คนมีแต่พี่น้องช้างด้วยกัน ถ้าช้างเราหลุดไปแน่นอนเป็นอันตรายแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะกับคนกับบ้านกับช้างกับสัตว์อื่นๆนะคะเนาะต้องเซฟไว้ก่อนนะคะ ขอคุณพ่อคุณแม่เข้าใจเราด้วยนะคะ พ่อแสนก็กินแตงไทยค่ะ แม่ๆกินได้ แต่ว่าให้คนมายืนป้อนข้างหน้ายังไม่ได้นะคะ อยู่ไกลได้ค่ะ อยู่ไกลได้นะคะ น้องนี่ก็ถ่ายไกลๆเอาซูมเอาเนาะค่ะเนาะ ปีนี้เขาค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มาก แล้วบวกกับที่ ไม่ได้ผสมพันธุ์มา3ปีกว่าตั้งแต่มีลูกนะคะก็เลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างที่จะ เต็มที่หน่อยนะคะในปีนี้เนาะค่ะเนาะ นี่น้องอ้วนได้เข้าไปทำงานที่ลานแสดงแล้วหมาข้างหลังเด้อเธอเจ๊ ก็น่าจะ ได้มีเวลาให้พ่อแสนได้จีบสาวก็ต้องรอดูช่วงออกพรรษา นะคะว่าจะมีสาวๆมาหาพ่อหรือเปล่า นะคะแม่ๆก็ประมาณนี้เลยนะคะนี่น้องนิกยืนถ่ายไกลมากเลยแม่ๆดูนะคะขนาดหนูอยู่กับเขาทุกวันเอาหญ้าเอาอาหารให้เขากินทุกวันเวลาเขาออกอย่างนี้เราก็ต้อง ปลอดภัยนะคะแม่ๆคือ เราต้องเซฟไว้ก่อนเราจะไม่ประมาทเราจะไม่ทิ้งช่องโหว่ให้กับเขาได้เกิด ความคิด ที่จะกระทำใดๆนะคะแม่ๆคือเขากินหญ้าของเขาดีๆไปอย่างนี้ก็ดีแล้วนะคะ เรารู้ว่าอารมณ์เขาแบบนี้เราก็จะไม่ไป กระตุกต่อมให้เขาเกิดความคิดเป็นไปในทางลบนะคะ นี่ก็กินหญ้าตรงสวนของยายทวดไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีสารพิษนะคะแม่ๆเป็นหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหลังบ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใกล้ห้องน้ำด้วยนะคะแม่ๆคือเกิดขึ้นเองเลยนะคะ เผื่อแม่ๆสงสัยน้องนิกตรงนี้มันใกล้ห้องน้ำคุณยายหรือเปล่าทำไมสวยจังเลยคือก่อนหน้านี้มันมีฝนมาเป็นอาทิตย์เนาะค่ะแม่ๆมันก็เลยสวยนะคะ พ่อแสนก็เป็นช้างป่าหม่อน <laughs> เหยียบต้นหม่อนยายทวดเด้อพ่อจ๋าเด้อ เหยียบต้นหม่อนยายทวดเด้อนะคะเนาะ นี่ก็ให้เขากินอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆให้เขาสบายใจอย่างน้อยๆได้ออกจากบ้าน นะคะได้ออกจากบ้านได้ทำกิจกรรมบ้างนะคะได้ยืดเส้นยืดสายบ้างเนาะค่ะเนาะ อยู่แต่ในเสาหลักก็ปวดแข้งปวดขานะคะแม่ๆ นี่ได้เดินออกมาบ้างได้ คือไม่ต้องเจอใครก็ได้นะคะในตอนนี้ให้แต่ได้เดินออกมาเอาร่างกายตัวเองไว้ก่อนนะคะอย่างน้อยๆได้ยืดเส้นยืดสายได้ก้าวขากว้างๆบ้าง นะคะ คือ ช้างตกมันนี้มันก็ทำอะไรมากไม่ได้น้องนิกไม่อยากให้มีคอนเทนต์ที่แบบว่าหวาดเสียวหวาดกลัวนะคะแม่ๆเพราะว่า คือถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะกับพ่อแสนทำได้แต่ช้างจะเสียนิสัยและช้างจะเป็นช้างที่นิสัยไม่ดีไปเลยนะคะ ไปแหย่เขาให้เขาวิ่งไล่ไปทำให้เขาโยนใส่ทำได้หมดทุกอย่างนะคะแม่ๆแต่ไม่ทำนะคะแม่ๆสังเกตดูเลยว่า ตั้งแต่ที่น้องนิกเลี้ยงน้องช้างมากับตาอ้วนเนี่ยไม่เคยทำอะไร ให้เขา ทำเรากลับมาเลยนะคะจะทำให้ดีตลอด นะคะเพราะว่ามันก็จะดีต่อตัวเราด้วยเนาะค่ะเนาะ ช่วงอารมณ์ก้ำกึ่งแบบนี้เนี่ย แค่ไปโยนอะไรใส่เขาแบบให้เขานิดหนึ่งเนี่ยค่ะแม่ๆอาจจะโยนไม่โดนเขาคือโยนหลอกเขาอย่างเงี้ยล่อเขาอย่างเงี้ยค่ะเราโดนสวนมาเลยนะคะอันนั้นคือได้คลิปได้ยอดวิวมาเลย <laughs> ยิ่งพ่อแสนโยนแม่นด้วยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พยายามเลี้ยงเขาให้ดีค่ะ อยากให้น้องนางจดจำแต่สิ่งที่ดี ที่มาจากพ่อ เพราะว่าลูกนางเขารักพ่อแสนเขาอยู่กับพ่อแสนนะคะ ก็อยากให้เขา ซึมซับสิ่งที่ดีจากพ่อมา 100% นะคะแม่ๆ เขาอาจจะ แบบ มีมวยบ้าง แต่ว่าไม่อยากให้ลูกนางเจอตรงนั้น เราก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ วันนี้น้องอ้วนไม่ค่อยร้องค่ะ เนื่องจากไปอยู่ลานแสดงมาหรือเปล่า ปกตินี่ร้องบ้านแตกแล้ว พ่อออกมาเกือบ10นาทีขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวให้เขากินก่อนแป๊บนึงค่ะแม่ๆ หญ้าตีนกาแบบนี้นี่อร่อยนะคะ สำหรับน้องช้างนี่เขาชอบมากเลยค่ะ ถูกใจพ่อแสนเลย อู้ กินคำใหญ่มากเลยตาอ้วน ชอบเด้ ดูค่ะ กิน โอ้โห ดู ได้กินคำใหญ่เลยดูค่ะแม่ๆ คือถ้าพ่อแสนเขาไม่ได้ตกมันเนี่ย ก็พ่วงกันไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ไปทำงานกับลูกนางได้เหมือนเดิมปกตินะคะ ปีนี้ก็ลูกนางจะไม่ได้พ่วงพ่อไปธรรมดาแล้ว เพราะลูกนางเขาเป็นดารานะคะ <laughs> ก็ได้ไปทำงานด้วยกันนะคะแม่ๆ FC อันนี้ถ่ายวันที่ 6 นะคะ สิงหาคม 2567 นะคะ แซ่บเลยเนาะพ่อใหญ่ กินแซ่บเลยดูค่ะ กินสบายใจแบบนี้นะคะ ดูค่ะ ถ้าหูพลิ้วๆหางพลิ้วๆอย่างนี้ปกติดีค่ะแม่ๆ ถ้าหูตึงหูกลางหางกระดกอกตั้งเนี่ย <laughs> อันนี้ระวังนะคะ เห็นน้องหมาตี้ รถตู้ รถตู้ อ่ะ เดี๋ยวแม่นิกมารอตรงนี้ มาค่ะ คุณตาก็เก็บทำความสะอาดบ้านให้ ลูกนางนะคะ เราจะเก็บฝั่งพ่อแสนใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ วันนี้อากาศมันร้อนแต่เช้าเลยค่ะ คุณแม่ อ่ะพ่อมาแล้วจ้า พ่อจ๋ามาแล้ว อืม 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 <laughs> อ่ะพ่อของลูกนางมาแล้ว อย่าโกรธ อย่าโกรธ อย่าหายให้เพิ่น เพิ่นไปแป๊บเดียวเอง มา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 พ่อจ๋ามาแล้วจ้า มาเลยมาเลย อุ้ยดูค่ะแม่แม่ไม่โกรธพ่อแล้วนะคะ ว้าวหนูไม่โกรธพ่อแล้วนะ โอ้ยปกติหนูร้องแล้วนะคะแม่แม่เนี่ย ได้ไปลานแสดงก็เริ่มไม่ค่อยเอาแต่ใจตัวเองแล้วค่ะเริ่มเข้าใจแล้วนะคะว่าพ่อก็ต้องมีเวลาของพ่อต้องออกเดินต้องอะไรบ้างนะคะแต่ก็ทำท่าสามเหลี่ยมใส่พ่อด้วยค่ะบาทนี้ <laughs> นะคะโอ้ดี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 ค่ะดีแล้วลูกดีแล้ว ต้องรู้จักใจเย็นๆแบบนี้ดูค่ะแม่แม่เขาได้ไปเจอเพื่อนได้ห่างพ่อเขาก็ มีความคิดความอ่านที่โตขึ้นเนาะค่ะแม่แม่โอ้ดีจังเลยนะคะคิดว่าจะร้องแล้ว วันนี้ไม่ร้องเลยปกติพ่อยังไม่พ้นชายคาบ้านตีลังกากรี๊ดแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน ที่ดีนะคะเนาะขอให้เป็นวันที่ดีกับทุกๆท่านเช่นเดียวกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อจ๋ากับลูกนางด้วยนะคะแม่ๆผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะดูหันก้นไปล่อพ่อให้พ่อจกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะแม่ๆขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ